สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วกับใหม่ศรีมณีเด้ง ข้อยตั้งฉายาให้เจ้าของใหม่แล้วเนาะ <laughs> เขาเอิ้นอีน้องใหม่ อีน้องใหม่ก็ต้องอีเป็นอีน้องใหม่ศรีมณีเด้ง ชาวนาชอบนอร์เวย์แชนแนลเนาะจ้ะเนาะ มาเก็บไข่ ล้างไข่อีกแล้วพี่น้อง แต่ว่า เดี๋ยวพ่อกับลูกน่ะ เขาพากันเก็บไว้แล้ว ขาตั้งกล้องก็บ่มี บ่ได้ซื้อ เดี๋ยวหาเงินไปซื้อก่อน <laughs> เงินเอาไปซื้อเลขเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่พ่อกับลูกเขาน่ะเก็บไว้แล้วไข่นะ เห็นปะ เขาเก็บไว้แล้ว บัดนี้ข้อยสิมาล้างไข่ดำเนาะ ไข่ที่มันสกปรกน่ะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง นี่เขาเก็บ เขาล้างไว้แล้ว บัดนี้ข้อยก็สิเอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกเพื่อที่จะเอาตะกร้ามาใส่ไข่ที่มันสกปรกเนาะจ้ะเนาะ ต้องล้างมือ อันนี้ให้แม่ล้างอย่างเดียว นี่พ่อกับลูก เก่งคัก ลูกชายกับลูกสาวข้อยก็เก่งเก่ง <laughs> นี่พากันเก็บหมดแล้ว เอา สิให้เบิ่งห้องนี่ เขาเจ้าบ่มาเอาไข่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งห้องไข่เด้อพี่น้องเด้อ ห้องเย็นห้องไข่นะ มันจะอยู่แบบนี้จ้ะ โอ้ มืด เดี๋ยวเปิดไฟกันเด้อ นี่จ้า เห็นบ่ เดี๋ยวหมุนรอบๆ กัน อันถ่ายวิดีโอโทรศัพท์เนาะ มันก็กลับกล้องบ่ได้พี่น้อง มันเฮ็ดแบบบ่ให้กลับกล้องจั่งซี้นะ ข้อยเฮ็ดบ่เป็น จักมันเฮ็ดจั่งใดดอก อันนี้เป็นห้องเก็บไข่เนาะจ้ะเนาะ ห้องเย็น สงสัยมื้ออื่นอยู่เขาเจ้าสิมาเอา มีจัก โอ้ หลาย หลายเติบ หลายชั้นเติบนะ เบิ่งนะ แบบ ห้องเก็บไข่ เลิกงานประจำจ้า ข้อยก็เฮ็ดงานประจำโรงงานเหล็กเนาะ อยู่ 100% ก็มื้อหนึ่งก็เฮ็ดงานโรงงานประจำน่ะ 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง เฮ็ด 8 ชั่วโมงแหละ แต่ว่าได้ 7 ชั่วโมงครึ่ง เลิกงานประจำมากะมาเฮ็ดไข่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ มาเฮ็ดนำไข่ พื้นมันบ่ได้กวาดก็สิมีไข่แตกไข่หยังแหน่ ก็ซ่างมัน นี่ล่ะ ถามว่ามาอยู่นอร์เวย์สบายบ่ มันก็แล้วแต่บางคนเด้พี่น้อง มันแล้วแต่บางคนเนาะ บางคนที่เขาเจ้าเฮ็ดงานประจำอย่างเดียว แล้วบ่มี แบบเขาเจ้าเฮ็ดงานประจำอย่างเดียวจั่งซี้ เขาเจ้าก็สิสบายแหน่ แต่ว่าข้อย ใหม่ศรีเนาะ ใหม่ศรี ข้อยบ่ได้เฮ็ดงานประจำอย่างเดียวไงพี่น้อง แล้วเฮ็ดฟาร์มพร้อมจั่งซี้ แบบจั่งใดล่ะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ถามว่าขยันบ่ คร้านอยู่เด้ บ่แม่นบ่คร้านเด้พี่น้อง แต่ว่ามันต้องได้เฮ็ด ถ้าบ่เฮ็ด เฮาจ้างคน มันก็แพงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ แบบค่าชั่วโมงหนึ่งขั้นต่ำก็ 150 เข้าไปละอะ 150 157 แล้วมั้งเดี๋ยวนี้น่ะ ก็บ่รู้คือกันว่ามันเท่าใด ก็ประมาณนี้แหละ 150 กว่าโครน ก็เป็นเงินบ้านเฮาก็เท่าใด เงินบ้านเฮาก็ประมาณจักร้อยละ 100 ก็ 300 300 400 500 เข้าไปแล้วเนาะ ชั่วโมงหนึ่งอะนะ บัดนี้อิหยังที่เฮาพอเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดเอาเอง แบบลดค่าใช้จ่ายไปอีกแหน่ ถามว่าคนงานมีบ่ ก็มีอยู่จ้า มีอยู่สองคนอ้ายน้อง เป็นคนต่างชาติเนาะ คนต่างประเทศ บัดนี้เฮาสิจ้างเขาตลอดน่ะ มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง แบบเฮาก็จ้างเขาเฉพาะของแบบหนักๆ ที่เฮาเฮ็ดเองบ่ได้ หรือว่าตู้อ้วนเนาะ ผัวข้อย ข้อยเอิ้นลาวตู้อ้วน หรือว่าที่งานที่ตู้อ้วนเฮ็ดบ่ได้ เฮาก็ก่อนจ้างเขาซอยเอา บัดนี้อันใดที่เฮาเฮ็ดได้นะ เฮาก็เฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันกะซอยลดค่าใช้จ่ายไปอีก แม่นหยังดอก หนี้หลายหลายพี่น้องเอ้ย ยืมกู้มาเฮ็ดโรงไก่มาสร้างนี่ แบบตู้อ้วน คือตู้อ้วนผัวข้อย ลาวบ่ได้เฮ็ดได้สร้างมาไว้รอลูกกับเมียนั่นนะ อันนี้ก็บ่แม่นว่าเว้าขายหน้าผัวเจ้าของเนาะ เพิ่นก็ดีอยู่ ลาวก็ดี ดีคักละ แต่ว่าเพิ่นคือเพิ่นบ่ได้เฮ็ดได้สร้างมาไว้ก่อนเฮาจั่งซี้ แบบพอข้อยมาปุ๊บ ถึงได้มาเฮ็ดงานประจำ แล้วกะเอางานประจำน่ะ กับที่ฟาร์มตรงนี้อะ ฟาร์มตรงนี้นะ เพิ่นซื้อก่อนที่จะแต่งงานกับข้อยแค่ 1 เดือน เพิ่นซื้อ เพิ่นเซ็นสัญญาซื้อกันเดือนมกราคม ปี 2006 เนาะจ้ะเนาะ ปีนี้ปี 2021 15 ปีที่แล้ว เพิ่นซื้อเดือนมกราปี 2006 บัดนี้เพิ่นลงไปแต่งงานกับข้อยจดทะเบียนกัน เดือนกุมภาพันธ์ปี 2006 บัดนี้เดือนกุมภาพันธ์จดทะเบียนเนาะ บัดนี้ขึ้นเดือนมิถุนา ข้อยก็ได้ขึ้นมาพี้ คือเดือนมิถุนา ข้อยก็ได้ขึ้นมานอร์เวย์เนาะ ขึ้นมาปุ๊บ แม่ย่าเพิ่นกะถามโรงงานให้ว่า สูสิเอาคนงานบ่ ลูกใภ้กูมา มันบ่อยากอยู่บ้านซื่อๆ จั่งซี้หั้นนะ แบบเอกสงเอกสารอิหยังก็บ่ทันได้พร้อมพี่น้อง มาได้อาทิตย์เดียว อย่าปากแฮง มาได้อาทิตย์เดียว ข้อยก็ได้เฮ็ดงานแล้ว บัดนี้คนดวงมันสิได้เฮ็ดงานเนาะ แบบหัวหน้าก็แบบ แบบเอกสารมันคือนานแท้ บัดนี้เพิ่นก็แบบเร่งเอกสารให้อิหยังจั่งซี้หั้นนะ แบบพอมาอยู่ได้บ่โดนก็ได้งาน แล้วก็ได้งานประจำ แล้วก็เฮ็ดจนมาถึงทุกวันนี้ นี่เดือนมิถุนานี่กะสิครบ 15 ปีเต็มเนาะ เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ก็ครบ 15 ปีที่แต่งงาน แต่ว่านี่เดือนมิถุนามันก็สิครบ 15 ปีที่ข้อยเฮ็ดงานอยู่โรงงาน แบบก็เอางานโตนี้เนาะไปการันตีกู้เงินธนาคาร พอได้งานปุ๊บ ผัวข้อยก็ชวน ตุอ้วน ใหม่ ว่าซั่น เฮามาเฮ็ดโรงไก่เถอะ เฮามาเฮ็ดโรงไข่เถอะ แบบเฮามีงานประจำแล้ว เฮามาเฮ็ดโรงไข่ เพื่อที่แบบ จั่งใดล่ะ เพื่อเฮาต้องวางแผนกันก่อนเนาะ แบบเอาไปกู้เงินธนาคารจั่งซี้นะพี่น้อง แบบเอาที่ดินแหน่ เอาที่ดินอยู่นี่แหน่ แล้วก็เอาเงินเดือนผัวแหน่ เงินเดือนเมียแหน่ไปการันตีจั่งซี้นะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันบ่ได้สบายเลย ข้อยก็เฮ็ดก็เฮ็ดว่าซั่น บัดนี้พอได้โรงไก่ปุ๊บ คลอดลูกออกมา แบบได้ลูกคนแรกพร้อมกันกับโรงไก่เลย แบบมะลุมตุมนะ มะลึงมะตึงพี่น้องเอ้ย แบบ โอ้ย ชีวิตสุดยอด และทีนี้พอคลอดลูกได้บ่โดน คลอดลูกได้ประมาณ ผ่าตัดออกเนาะ ได้ประมาณ 4-5 เดือน ปู่สอนให้เฮ็ดคลอดแกะ ข้อยผิดกรรมพี่น้อง แบบลูกชายข้อยคลอดเดือนธันวาเนาะ บัดนี้เดือนเมษาก็ได้ทำคลอดแกะนะ 4 เดือนที่ผ่าคลอดลูกออกแล้ว บัดนี้มาเฮ็ดงานทำคลอดแกะ แบบปู่เพิ่นสอนเนาะทุกอย่างเลย คือแบบเพิ่นบอกนั่นนั่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นเนาะ เพิ่นสอนเฮาก็จำเอา แบบเหม็นเลือดคาวเลือดยาง แบบเหม็น มันเหม็นอีหลีเด้พี่น้อง แกะนะเหม็นคักเหม็นแน่ เหม็นบ่ธรรมดา แบบโชคดีคือปีนั้นน้องสาวมาอยู่นำ น้องสาวมาซอยเบิ่งหลานให้ น้องกับผัวเขาเนาะ มาซอยเบิ่งหลานให้ บัดนี้พอเฮาคลอดลูกแล้วใหม่ๆ แบบมันก็บ่โดนเนาะ 4 เดือนผ่าคลอดถือว่าบ่โดนเด้ แล้วเฮาไปเฮ็ดแบบกับเลือดกับยาง แล้วไปล้วงแกะ แบบเอามือล้วงเข้าไปเลยนะ ในท้อง ในท้อง ในช่องคลอดมันนะพี่น้อง คือแบบปู่ลาวสอนเนาะ แบบข้อยผิดกรรมพี่น้องเอ้ย ข้อยเกือบตาย <laughs> มันบ่ได้สบายเลย อันนี้คือส่วนน้อยที่เว้าแบบชีวิตชาวนานอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ แบบโอ้ย ทรหดอดทน <laughs> แต่มันก็ผ่านมาได้ด้วยดี แบบสิหอบลูกหนีปะผัวก็มีนะ แบบมันบ่ได้สบายอีหลีเด้อพี่น้อง แบบจั่งใดล่ะ แต่บางคนที่เพิ่นอยู่ เพิ่นเฮ็ดงานประจำอย่างเดียวจั่งซี้ ก็อยู่บ้านกับลูกกับผัวจั่งซี้ ก็เพิ่นสำบายก็มีเนาะ ก็มีแต่อีใหม่ศรีนี่ล่ะ <laughs> มีแต่อีใหม่ศรีนี่ล่ะ แบบ โอ้ย เฮ็ดงานแบบ <laughs> ที่มาเว้านี่บ่แม่นว่าเจ้าของเก่ง หรือว่าเจ้าของแบบเฮ็ดงานเก่งคักอิหยังซี้ บ่แม่นพี่น้อง แค่อยากมาเว้าให้ฟังซื่อๆ ว่า ว่าการที่มาอยู่ต่างประเทศอะ บางเทื่อมันก็บ่ได้สบายอย่างที่คนไทยคิด อย่างที่คนทางเมืองไทยเพิ่นคิดว่า เออ เมียฝรั่ง แบบคุณนายฝรั่งอยู่แบบสุขสบาย บ่อึดเงินใช้ บ่อึดเงินสอยจั่งซี้ แต่มันบ่แม่นแบบนั้นดอกพี่น้อง ข้อยอยากแบบออกมาเว้าคืออยากถ่ายทอดให้ได้เบิ่ง ถ่ายทอดให้ได้เห็นว่า การเป็นอยู่ของคนเกษตรกร การเป็นอยู่ของชาวนาประเทศนอร์เวย์เป็นจั่งใด ข้อยลงเฟซ ข้อยก็ลงดุเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็อยากเริ่มมา อยากให้เห็นทางยูทูบ อยากเว้าให้ฟังว่าเป็นจั่งใด อยากถ่ายทอดให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าการเป็นอยู่ของชาวนาหรือว่าเกษตรกรต่างประเทศอะ เขาเป็นจั่งใดกัน โอเค คลิปนี้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สิเว้าให้ฟังใหม่เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ